นะคะ กด ตอนนี้นี่ พระอาจารย์พระมหาธนากร ธนากโร คณะกรรมการเรื่องทุนที่ได้รับบริจาค ก็เข้ามาพิจารณาทุนแล้วก็นำแบงค์ แบงค์ใช่ไหมลูก เอาไหว้งามๆ สิ แบงค์นี่ดร.สันดูแลนะคะ เดือนละ 1,500 บาท 1 ปีก่อน 1 ปีก่อน ให้ดูพฤติกรรมก่อน แล้วท่านดร.จะดูแลต่อไปไหม ก็อยู่ที่แบงค์นะคะ แต่ว่าแบงค์เป็นคนดีมาก ขณะที่แบงค์เดือดร้อนนี่เพื่อนก็ช่วย ก็ให้พระอาจารย์ได้รับทราบด้วยกันเจ้าค่ะว่าแบงค์นี่เวลาเดือดร้อนไม่มีอาหารเที่ยงกินเนี่ยนะคะ เพื่อนก็จะซื้อข้าวกล่องไปแล้วเพื่อนทุกคนก็เอาให้คนละช้อนหรือสองช้อน ถ้าเพื่อนหกคนก็จะได้แค่ 12 ช้อน คนก็บอกว่าช้อนมัน 12 ช้อนนี่เยอะนะ แต่จริงๆ แล้วช้อนข้าวกล่องนะเจ้าค่ะ เล็กๆ พลาสติก 12 ช้อนก็เท่ากับหกช้อน หกช้อนสั้น เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ ก็แบงก์ก็อดทนมา แม่ ผอ. ออกเยี่ยมบ้านหลายรอบ สามรอบนะคะ ก็ได้ ก็เท่าที่แม่ ผอ. มี ก็ครั้งละ 1,000 บาท แต่ตอนนี้ได้ดร.สันเข้ามาช่วย แล้วก็มีกล้อง กล้องมองกล้องสิลูกไหว้ พระอาจารย์ดูแลนะคะ พระอาจารย์ดูแลเจ้าค่ะ เดือนละ 1,500 บาท ดรีม ทีนี้ดรีมมองให้ทุกคนรู้ว่าความเดือดร้อนที่ทางคณะกรรมการทางแม่ ผอ. จัดสรรนั้นเป็นอย่างไร ดรีม ดรีมนี่กำลังจะถามลึกลงในรายละเอียดนะคะ ว่าขนาดไหนอย่างไร
หน้าดีๆ เงยหน้าดีๆ สิ ตรง
เห็นไหมพี่แบงค์ แบงค์ไม่เห็นจะหลบๆ ซ่อนๆ เลย บางครั้งนี่เรื่องการไม่หลบๆ ซ่อนๆ นี่ มันจะทำให้คนที่อยากช่วยช่วยเหลือนะคะ เลี้ยงลูกไทยช่วยกันนะคะ พระอาจารย์มาจากวัดเปรมประชา แล้วก็ได้รับการให้มาจากเจ้าอาวาสวัดเปรมประชา จังหวัดปทุมธานีที่มาดูแลนะคะ ก็ดูแลกันเนี่ยค่ะ ก็ได้ดูแลกัน คนนี้ก็ได้เนี่ยได้รับทุน ไหว้งามๆ สิลูก ไหว้กล้อง เออ ไหว้งามๆ พี่ปุณวิสุทธิ์ได้รับทุนจากดร.สันเดือนละ 1,500 บาท 1 ปีนะคะ คนนี้เนี่ยเห็นไหม ยิ้มร่าเริงเลยทีเดียว เลี้ยงลูกไทยช่วยกัน เลี้ยงลูกไทยช่วยกันนะคะ แล้วก็เราก็จะได้รับบุญบารมี บุญใดที่สามารถเพิ่มพูนให้มั่งคั่ง มั่งมี มั่นคง ก็ส่งถึงผู้ใจบุญทุกท่านค่ะ ปิดเลยเดี๋ยวแม่ตัดเอง